สวัสดีค่ะ บรรยากาศยามบ่ายนะคะ หลังจากกินข้าวกินปลาอิ่มแล้วนะคะ แต่ว่าลุงเสือนั้นไม่กินข้าวเลยค่ะ บอกว่ากินแต่เช้าแล้วยังไม่หิว ลุยงานต่อนะคะ ตอนนี้ฝนก็มาแล้วนะคะ ฝนลงเม็ดแล้วนะคะ หลังจากลมผ่านไปนะคะ ฝนมานะคะ วันนี้ไม่หลอกนะคะ มาจริงๆนะคะ ลุงเสือก็ยังทำต่อเนื่องนะคะ เสร็จแล้วนะคะ คานที่สองนะคะ
โอ้ยหมดแล้วแล้วยังไม่เสร็จแล้วนะคะ
เอาคานที่สองแล้วเหรอเด้
มาแล้ว
บ่ ว่ายังเหลือคานทางด้านนี้
นะคะมาดูนี้ เป็นเคาน์เตอร์นะคะ ด้านนี้
ฝนมา โอ้โอ้มาหนักจริงๆ
โอ้ ฝนตกแล้ว
ฝนตกหนักจริงๆ ฝนจะตกแดดจะออกนะคะ ตั้งพี่น้องนี่ก็ยังทำงานอย่างต่อเนื่องนะคะ โอ้ ตกหนักเนาะ ฝนตกหนักมากเลยนะคะ
อัดป้าไป ออกมา
โอ้
นี่นะ เสร็จพอดีเลย รอด้วยกัน ไม่เสร็จพอดี
ลมมาก่อนแล้วนะคะ ตอนนี้ฝนตกนะคะ โอ้โห น้ำนะคะ น้ำไหลแล้ว โอ้ ถ้าฝนตกแบบนี้นะ ไปเก็บเห็ดเผาะนะ FC นะ โอ้ ไปเก็บเห็ดเผาะเนาะ ดูน้ำไหล ต้นไม้ ดอกไม้ชุ่มฉ่ำเลยทีเดียวนะคะ ทีนี้สวนก็เขียวชอุ่มแล้วไม่ต้องรดน้ำแล้ว เมื่อเช้านี้แม่ดาก็ไปรดน้ำเนาะ เนื่องจากว่ามันเหี่ยวแห้งที่ไหนได้นะคะ มันเหี่ยวเพราะฝนจะตกนี่เอง ฝนตกนะคะเฝ้ามองดูน้ำไหลเนาะ ดอกไม้นะมันรับน้ำหนักฝน มันก็เลยกล่องลงดิน อ้าวเจ้านกน้อยเปียกแล้ว โอ้ ลุงช่างก็ยังทำงานไม่หยุดนะคะ
การที่ฝนตก
สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ ฝากชมคลิปย้อนหลังสัก 5 นาทีด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ผมท่านได้รับชมเสือพาไป